อืม นี่ เหล้าบ๊วย はい、乾杯。ดูสีนะคะ อิโรอิโรมิเซเตะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาสอนวิธีการทำบ๊วยไซรัปกับเหล้าบ๊วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันเหล้าบ๊วยที่อาจารย์ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ นี้เก่าแก่สุดเลย แปด ปีค่ะ เหล้าบ๊วย แปด ปี แล้วก็อันนี้ล่าสุดนะคะของปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วอาจารย์ก็ทำโหลไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดโหลใหญ่มากเนี่ยจะไม่มีที่เก็บแล้วเนาะ ปีนี้ก็กะว่า คงจะทำโหลขนาดกลางนะคะ <laughs> ขนาดกลางไม่เอาใหญ่ละนะ ปกตินี่จะทำแบบโหลใหญ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าเริ่มจะไม่มีที่เก็บแล้วค่ะ ก็เลยแบบลด ลดขนาดนะ ลดขนาดของโหลที่จะทำนะคะ อาจารย์จะพาเพื่อนไปเก็บบ๊วยด้วยนะคะ เก็บบ๊วยจากต้นสดๆ แล้วก็เอามาทำเหล้าบ๊วยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปเก็บผลบ๊วยกันนะคะ ก็เอาดอกบ๊วยสวยๆที่สวนบ้านอันจังมาให้ชมกันค่ะ ต้นบ๊วยที่เป็นดอกสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นบ๊วยพันธุ์ที่เอาไว้ชมดอกเฉยๆค่ะ เขาจะไม่ค่อยออกผลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นบ๊วยที่มีดอกเป็นสีขาวๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีผลให้เก็บค่ะ และต้นบ๊วยนะคะจะออกผลให้เราเก็บช่วงประมาณเดือนมิถุนาจนถึงกรกฎาคมของทุกปีค่ะ
เก็บบ๊วยนะคะ
なんだこれ。
โอ้ลูกใหญ่อะ 大きいね。粒が大きい。เป็นบ๊วยที่ ปลูกแบบธรรมชาตินะเพื่อนๆมันก็เลยจะ มีแบบอย่างเงี้ยแมลงเจาะเนาะ โอ้อันนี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 ้แดง โดนแดดนะคะ อันนี้ลูกแดงแดง ลูกใหญ่อยู่นะ ค่ะเราก็ล้างนะจัดการล้างแล้วก็แงะนะคะ แงะตรงขั้วออกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะบ๊วยลูกใหญ่มากๆเลยค่ะเป็นบ๊วยพันธุ์ที่ลูกเขาจะใหญ่นะคะแล้วเหมาะนะเหมาะกับการที่จะเอามาทำเป็น บ๊วยไซรัปนะคะเพราะว่า เขาจะมีน้ำค่อนข้างเยอะนะคะน้ำอยู่ในผลค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะน้ำตาลกรวดนะคะถ้าเกิดไม่มีน้ำตาลกรวดก็ใช้น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะเพื่อนๆใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำบ๊วยไซรัปกันเลยนะคะ ข้อควรระวังนะคะเพื่อนๆเห็นหลายๆคนถามเข้ามาเนาะว่า ข้อควรระวังเนี่ยในการทำบ๊วยไซรัปถ้าเกิดว่ามัน กลัวมันจะขึ้นราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็จะต้องเอาโหลนะคะไปต้มนะคะไปต้มในน้ำเดือดนะเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะเนี่ยแหละค่ะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะในการทำให้บ๊วยไซรัปไม่เป็นเชื้อราไม่ไม่เสียนะคะ แล้วก็บ๊วยเราจะต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะเพื่อนๆเช็ดให้แห้งเนาะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ใส่นะคะใส่บ๊วยลงไป สลับชั้นกันนะคะ กับน้ำตาลกรวดใส่น้ำตาลกรวดสลับชั้นเหมือนทำเหล้าบ๊วยเลยค่ะ แค่เหล้าบ๊วยเราจะต้องใส่เหล้าลงไปนะคะ แต่ว่าบ๊วยไซรัปนี่ก็คือแค่ ใส่บ๊วยกับน้ำตาลนะคะ แล้วเราจะใช้บ๊วยเขียวนะเพื่อนๆ บ๊วยเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ฝาก็ต้อง ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออะไรก่อนเนาะ แล้วก็ นี่ค่ะ ปิดฝาแบบนี้ ทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อนทิ้งเอาไว้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราก็มาเขย่าเขย่าเขย่านะ น้ำตาลเขาจะเริ่มละลายนะคะ ละลายแล้วก็ทำให้บ๊วยเนี่ยเขามีน้ำออกมาจากลูกนะคะ แล้วบ๊วยเขาก็จะเล็กลงนะ เพราะว่าน้ำจากบ๊วยมันออกมาเนาะ
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะ บ๊วยไซรัปที่อันจังทำเนาะ ก็ละลายไป เยอะแล้วนะคะ ส่วนโหลนี้นะคะ โหลสามลิตร ละลายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ บ๊วยไซรัปนะคะ ผ่านไปสองอาทิตย์กว่าๆค่ะ ก็ละลายแล้วนะคะ เหลือน้ำตาลก้นๆอยู่หน่อยนึง น้ำตาลกรวดอะเนาะ ละลายหมดแล้วค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะดื่มได้แล้วนะคะ เอามาผสมน้ำผสมโซดาดื่มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเนาะ คลายร้อนได้อร่อยมากๆเลยค่ะ
ปีนี้อาจารย์จะใช้บ๊วยสุกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เคยใช้บ๊วยสุกมาทำเนี่ย รสชาติเขาจะ มีความละมุนละมุนมากกว่าบ๊วยที่เป็นสีเขียวนะคะ บ๊วยที่ยังไม่สุกอะเนาะ ปีนี้ บ๊วยสุกนะคะ อาจารย์ก็ล้าง ล้างผึ่งลมให้แห้งนะคะ พยายามจะหาลูกที่ ไม่ค่อยมีรอยแบบรอยช้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันจะมีรอยช้ำ ก็อาจจะทำให้ เหล้าเราเสียก็ได้นะคะ อาจารย์ก็เลยเลือก เลือกนิดนึงนะ บ๊วย บ๊วยสุกจะค่อนข้างยากตรงนี้นะคะ คือมันจะมีรอยแบบ รอยดำๆอ่ะเนาะ แล้วก็น้ำตาลกรวดสลับกัน แบบเดิมเลย ปีนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะ ทำเหล้าบ๊วยเป็นปีสุดท้ายนะ เพราะว่าทำให้เยอะมากแล้ว แล้วแบบ ไม่มีที่จะวางแล้วอะนะคะ ไม่มีที่จะเก็บ เพราะว่าเราไม่ค่อยดื่มกันด้วยนะคะ
ปีนี้ทำแค่นี้พอนะคะ โหลขนาดสี่ลิตร ไม่เอาแล้วนะ แปดลิตร แปดลิตรก็ใหญ่ไปนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้ ออกมาเป็นเหล้าบ๊วยแบบ อันนี้ใช้บ๊วยสุกนะคะ อันจังว่าบ๊วยสุกมันละมุนนะคะ ละมุนกว่า รสชาติเขาจะไม่ ไม่บาดคอขนาด อ่า บ๊วยเขียวนะคะ บ๊วยเขียวเขาจะประมาณแบบ มันจะ มันจะเปรี้ยวแบบยังไงอะ คือมันจะ ไม่ละมุน ไม่ ไม่ ไม่อ่อนละมุนแบบบ๊วยเหลือง บ๊วยเหลืองอะเนาะ บ๊วยที่สุกแล้วอะ เนี่ยค่ะก็ปิดฝา ทิ้งไว้สามเดือนนะคะ สามเดือนก็ดื่มได้นะคะเพื่อน อย่างต่ำเนี่ยสามเดือนนะคะ เหล้าบ๊วยที่ทำเอาไว้นะคะ ผ่านมากี่เดือนเอ่ย ทำตั้งแต่เดือน เอ่อ มิถุนายนนะคะ กรกฎาคม สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวากุม มกรากุมภา มีนา ก็ประมาณแปดเดือนนะ เพื่อน อันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะคะ ยังไม่เคยเปิดเลยด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ใช้บ๊วยสุกด้วยเนาะ เพราะว่า ชอบให้เขา เอ่อ ไม่ ไม่เปรี้ยวเกินไปเนาะ ใสแล้วก็สีสวยมากเลย อืม นี่ เหล้าบ๊วยเราจะใส่แค่ประมาณนี้นะคะ ของพี่แครอทด้วยนะ พี่แครอทเขาไม่ค่อยดื่มนะคะ ก็จะให้น้อยหน่อย แล้วก็ ใส่น้ำแข็งนะคะ
はい。はい、はい、乾杯、はい、乾杯。
ใส่เข้าไป ดูสีนะคะ อิโล
ワイン。
อิโลมิเซเต
はい、薄いね。
นี่นะคะ เป็นสีแบบนี้ค่ะ
なんでこんな違うの？
เขาเรียกว่าสเตรท
ストレート。
美味しい。
อันจังว่าใช้บ๊วย บ๊วยสุกอ่ะ เขาจะกลมกล่อมดีนะ คือ ไม่
あ、振った、振ったらダメだよ。
<laughs> ดันไปเขย่านะ คือจะไม่เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
しょ。
จะ
炭酸。
ใส่โซดานะคะ เดี๋ยวลองใส่โซดา
はい、はい、はい。入れる
คือใส่ คือดื่มปกติก็อร่อยนะ ストレートも美味しいね。
入れる。
อืมちょっとだけให้ใส่โซดานิดนึงนะคะ อ่า 乾杯
はい、はい、乾杯。
อร่อยขึ้น
美味しい。
อร่อย อร่อย
あるある。
โอ้ยที่ไหนこれを
なる。
去去年ろくがつ作ったหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะคะ ก็อันจังกับพี่แครอทขอลากันไปด้วย นี่ค่ะเหล้าบ๊วยนะคะ เดี๋ยวจะดื่มกันต่อนะคะ บ๊ายบาย
はい、はい、バイバイ、はい、はい。
สวัสดีค่ะ